ดูเหมือนว่าเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งหมื่นบาทให้กับประชาชนก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่แต่ล่าสุดวันนี้เพื่อไทยมีการส่งเรื่องของการออกพรบเงินกู้ให้กับกฤษฎีกาตีความแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะครับ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษสองปีออมได้ทั้งสองรูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลากฝากตั้งแต่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลุ้นรางวัลมูลค่ารวมแปดสิบล้านบาทออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโปรเอชผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วาสลีน
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปากพิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด เจ็ดสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด สิบห้ากรัมหรือซื้อขนาด สามสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด ห้ากรัมวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ generation ใหม่
โฮมิสอนุมัติแล้ว
ไวในหนึ่งชั่วโมง
จริงป่ะ
หยุด สมัครง่ายแค่ยื่นเอกสาร อนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมง รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน คลิกเลย
Honda City Oops เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือ Honda ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
พร้อมอุ่นใจกับ Honda Exclusive Care
จองเลย อย่าพลาด ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูต้าโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม ยู วี Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน เจ็ด วัน ใหม่สุดอัปเกรด เอส พี เอฟ สามสิบ โลชั่นบำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉันฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
เปื่อย
ใหม่ป๊อปแนว happy กับพัฟกรุบกรอบรสมอลเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น ป๊อปความสนุกได้ทุกที่ใหม่ป๊อปแนว
N-Max อ่ะมัน Max เอาเรื่อง สบายเต็มเหยียด N-Max เลยดิ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอชผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วัสลีน
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม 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 อืมตำนัวอร่อยจริงๆค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้ Clear Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของ Clear และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Clear Generation ใหม่
เฮ้ย คุณต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนี่หว่าเธอเธอฝากก่อน เดี๋ยวไปกดตังค์จ่ายค่าไฟใช้ความใช้แป๊บนึง
เอ้าไปไหนอ่ะมันเบิกผ่านไลน์ได้
ช็อตลืม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินสองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
แลคเตอร์ซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคเตอร์ซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคเตอร์ซอย
สนับสนุนโดยลุ้นดูนัดชิงคาราบาวคัพฟรีแค่ add ไลน์คาราบาวเชียร์ทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบวันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณผู้ชมครับเรื่องการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจะทำได้ก็ต้องมีเงินแต่ว่ารัฐบาลไม่มีเงินก็เลยต้องมีการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านสุดท้ายพรบนี้จะเดินหน้าต่อได้หรือไม่ล่า